ถ้า เรายังเห็นว่าร่างกายเราแข็งแรง แสดงว่า เราประมาท เพราะว่า ร่างกายของคนเราปัจจุบันนี้ ผ่านมาจนถึงยุคนี้นี่ไม่แข็งแรงแล้ว เชื้อโรคต่างๆมันมาทางทุกทิศทุกทาง ระวังแล้วระวังอีกก็ยังมี จนหลวงปู่ท่าน นั่งรมควันทุกวันทุกวันเพื่อจะขับไล่ พิษภัยทั้งหลายเหล่านั้น ท่านเห็นว่าเชื้อโรคหรือโรคภัยไข้เจ็บปัจจุบันมันมาทางอากาศ มันมาได้หมดเลย ภัยพิบัติอย่างที่ท่านบอกมาได้หมด เราได้ยินได้ฟังแล้วพิจารณาตามแล้ว ก็ขอให้ท่านทั้งหลาย อย่าได้ประมาท อย่าได้คิดว่าเรายังแข็งแรงอยู่ ร่างกายเรายังสู้ไหวอยู่ ยิ่ง อาหารใน ภัตตาคาร หรูๆ อยู่ในห้องแอร์ ชั้น โน้นชั้นนี้ชั้นสวีทชั้นอะไรนะ อย่าคิดว่าโรคภัยไข้เจ็บมันจะเข้าไม่ถึง แม้แต่เศรษฐีอันดับหนึ่ง เจ้าของแอปเปิล พอ รู้ตัวว่าเป็นมะเร็ง เขาก็มองว่า เงินทองชื่อเสียง ที่เขาสร้างมา ไม่ได้ช่วย ให้พ้น จากโรคมะเร็ง มะเร็งที่ เขากำลังรุมเร้าเขาอยู่ มีแต่เขานับเวลาถอยหลัง หมออันดับหนึ่งโรงพยาบาลอันดับหนึ่ง ความหรูหราความสะดวกสบาย เขาเรียกร้องได้ทุกอย่าง แต่เขาเรียกร้องไม่ได้ก็คือ การที่ตัวเองต้องหายจาก โรคมะเร็งโรคภัยไข้เจ็บ